ครับอ้าวมากินข้าวนำกันเด้อบ้านนี้ มีแต่อาหารสัตว์ป่าเด้นี่
สัตว์ป่าหน่อไม้
อืม หน่อไม้ขัวแมงกินนู่นแกงเห็ด
หน่อไม้กับแมงจีนูนแกงเห็ด โอ้มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่ๆน้องๆเอ้ย
อืม อืม
แต่พวก
สัตว์ป่า
พื้นๆบ้านนี่แหละครับผมแต่ละหัวแมงจีนูนเฮาพูดเด้เนาะ
อืมอืมอืม
เออแมงจีนูนก็มีสดๆร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยกินเลยบาดนี่เฮา
มีกล้อง
เออ
เอาแม่มันอยากขึ้นมามากินซะที่อ่ะ
มามามากินน้ำกันเด้
บ่
แต่นั่นอยู่
อแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เราเราคนเอาหัวขึ้นมาเงี้ยมันขึ้นมา
นะ
อืมนี่ก็เออคนเอาหัวขึ้นมา
บ้านแมงจีนูนมันตัวใหญ่เลย
โอ้
โอ้รุ่นนี้ยัง
ยังตัวน้อย
ฮะ
น้อยอ่ะ
ตัวใหญ่ตัว
บ่
ตอนคือบอกมีออกมาตัวนั้น
ใหญ่มันหมดแล้ว
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
โอ้ โหปูมือปูมือเว้ย
ตัวแมงจีนูนเนี่ยพุ่น
อืมคักคักพี่น้อง
ลูกนี่มันเข้าแล้วเนี่ย
บ่
ลูกเก้ละ
เจ้าของก็บ่อยากกินอย่างตัวนี้
ฮะ
โอ้ยกินเด้ออ
เอากันนะเอากันนะ
อืมเอาได้ผมสิก็ดง
ย่าฟ้ากินอะไรเด้อ ซื้อพร้อมได้
นกครับ
เออแซ่บแซ่บแซ่บ
ตอนนกแอ่นแห้งหายแห้งเจ้าของกินลาบนกแอ่นมื้อนั้น
ได้แล้วมาเข้าอ่ะ
มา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 
โอ้ ก็อย่างว่า คือเป็นไข่น้อยเขาน้อยกูกินอย่างเนาะ
เอาเกี้ยวเขาได้ลูกเลย
กินข้าวสามัคคี
มื้อนี้เนาะขึ้นไปขึ้น
เอาพ่อเด็ก
เด้อ
มาโอ้ยกินลาบ
น้อยไปไส
ฮะ
พ่อเด็กน้อยไปไส
เราไปเมื่อกี้นี่เราไม่ได้ไปการเราบอก
นี่ครับ
เรา
อ๋อ
อืม
โบกเงินแล้วเราไปเมื่อกี้นี่นะว่างั้นนี่นะ
โอ้ หึมันบ่ไปเข้าเหรอหึ
บ่อยู่บ่เซาเนาะ
เฮ็ดเรียกเราไป
กิน
มามา
ไม่อย่าง มามา
ไหน
โอ้ยรู้ตัวนี้แซ่บคนแสดง
แซ่บมันมันมันอ่อนๆหมดละ
มันกรอบ
โอ้เมื่อคืนนี้ก็มาเจ้าของนอนล้านมาบ่นั่น
หมอมาจะเป็นบ่
ไฟมันเปิดอยู่เนี่ย
ฮะ
ได้ยินเสียงฟ้าก็แบบ
ดอกมันตั้งเปิด
บ่
อืม
บ่มาจากทุ่มหรือสามทุ่มบ่
บ่นะ
นอนแล้ว
เอ้ยคอยนอนอยู่เงินอ่ะสมนนี่จะเสียงบ่เดียวนั่นบ่เห็นละ
อืม
นอนเล่นอยู่เงินสมน
โอ้ยพายางไปดินเลาะคลองซื้อดอกเลาะน้ำคลอง
อืม
โอ้ยเอาเด้อกูเด้อเดี๋ยวหลังก่อน
น้ำปลาน้ำปลาก่อนเนี่ยเขาจงไว้มิตรพวกนาเหี่ยวๆหั่นแหละเขาจงไว้เฮาซุมนั้นกินเขาไปหมดแล้วดิ
เห็นเด้อ
เออเนี่ยเขามีเงินเนาะ
เมื่อกี้นี่ก็ย่างมาสิเมื่อกี้นี่ก็ย่างมาเหรอ
อืม
ปวดจานเดี๋ยวเมื่อกี้นะ
เขาเว้าหรือเว้ากันเป็นบัก
แสนแสนมาอยู่มาเจออืม
รวยเท่าไรล้านเนาะ
อ้าว
ฝั่งซ้ายเนาะ
อืม
นี่มันอัน
เอาข้างได้แกงเห็ดเนาะแกงเห็ด
เอา กินเด้อกินเด้อมีอยู่เด้อนี่อันนี้ก็แม่น
เอา
เราเด้อ
แมวมันยากเข้า
อืม
อืม
กองอะ
อืมอืมไอ้เมียมันก็อยากเขากล้อง
ไอ้ดำ
อืม
อืมไอ้ดำอยากเข้ากล้อง
ดำปวดเลยวะเนาะดำปิดเลยเพิ่นสิกินหยังล่ะเพิ่นกินแกงเห็ดบ่ได้เด้น
เดี๋ยวผ้าอันนั้นมานะ
โอ้ยลวกขาครับแก้วบองบาดนี้
อันเฮ็ด เฮ็ด
อืม
คักขนาดเนาะ
เฮ็ดพออันแบบ
นี่นี่นี่น้ำจิ้มอันแก้วต้มแก้ว
เห็นบ่บักอากฝากมาให้แม่มันนะบ่เป็นกินนะ
เออ
อันนั้นไม่เป็นไรกินได้พอหลังนะเนี่ยเออ
ตัวนี้
ไม่เอานะตุก
พอฝ้าย
อันมือแรกก็มาแอบไป
โอ้ขนมพอว่าง
โอ้แกงบะบัดนึงเนาะ
ก้านอันนี้ ก้านมาสู้พนากินในมนุษย์ครับ
แกงบะเลยวะ
อืม แซ่บที่มือไปแซ่บกันตัวแดง
มัน
อืม
มันมันใกล้แล้วนี่
อืม
ตัวแดงมันมัน
ใหญ่พอมือเลยเขาประกาศมาคือ
ใกล้กันตรงนี้นะ
เอาไหมใช่ไหมเออที่งามๆจริงๆ
เบิ้งกันว่า
ตัวหัว
อัน อันไส้ตันหมูก็มีอยู่บ่
โอ้นะ
มีบ่มือหน้า
เออมือหน้า
มีมี มือหน้าน้องตั้งเลยเด้อ
ตัวอย่างบ่มา
เออ
เอา
เอาตัวเป็นเป็นไส้รถได้
มีเฮาสามคนนี่บ่หลานเคยบ่กินบ่
เนี่ยเอาเอาสินะเนี่ยอ่ะอ่ะนี่แมงมาอ่ะ
เออโอ้
นี่แมงว้าเอามาไหมนี่ให้
ตำเจียวตำจอกันนานๆจังเลยมายามพี่ยามน้องยามลูกยามหลาน
อืม
เอาละ
ตามบ้านได้
ยังเสียให้อยู่พี่ละ
อ่าเมีย
ไม่เมื่อดอก
มาเปิดช่อง YouTube อยู่ลาวไปแล้วเนาะมันจังมีคนเขาเบิ่งหลายเนาะ
เออ อืมรออยู่พี่ละ
แม่นตัวเห็น
ได้เงินแบบตัว
บ่ยังบ่ทันได้อยู่มันยอดชั่วโมงบ่ทันถึง
อืม
บัดนี้มันความปีไปแล้วมันบ่ได้พอ 4,000ชั่วโมงเนาะลูกหลานบ่เบิ่งให้เนาะเห็นลูกหลานบ่เห็นลูกหลานคอมเมนต์เข้าไปจักคน
ขอบใจใจละ กินข้าวนำมา เฮ็ดบ่เป็นก้อยอ่ะ
เออ
อืมก็กดตัวมือไปก็แล้ว
บ่ต้องว่า
เออกดจองยูทูบก่อนมันนั้นก็เข้าก็เป็นอยู่ละ
เออซอง เปิดซอง
โอ้ยบ่เห็นอยู่ในนั่น
ส่วนตัว นู่นจงว่าให้
อันนี้
นั่น
เอาเอามันลายอยู่เอาอืมเอา
อันนี้เอาอันนี้ใช้เลือดตัวนี้นะบ้าง
นั่นเออเอากิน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 ได้ลูกเต้าไม่กินเขาจะให้กินนะครับพี่น้องอันนี้พี่พี่สาวคนตู่ครับ อันนี้น้องไส้ลาครับผมน้องไส้ลามีแต่ผมคนเดียวแหละกลับขึ้นมาอยู่บ้านเก่า <laughs> ไปอยู่กาฬสินธุ์บ้านเดิมมาพี่น้องเอ้ยก็เลยมีโอกาสก็เลยมาเยี่ยมยามพี่น้องทางฝั่งสปปลาวเวลาก็เลยมากินข้าวซุ่มแซวกันพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้อก็คนหลงทางสามกับผมมีอีหยังมากมายดอกพี่น้องกะกะมาซุ่มแซวกินข้าวแรกน้ำกัน ทุกไลค์ทุกเลิฟทุกการติดตามทุกการรับชมกะคนหลงทางสามก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับ